การรีวิวลูกค้าตัดผมครับชื่ออะไรนะครับ
ห้องเอครับ
น้องอะไรนะ
ห้องเอ
ฮ่องเต้ น้องฮ่องเต้นะครับ ตัดแล้วก็หล่อนะครับน้องฮ่องเต้นะครับ ดูดีนะครับ เป็นรองทรงสูงนะครับน้องทรงสูง น้องฮ่องเต้ของเรานะครับ ขอขอบคุณน้องเต้มากๆนะครับ เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ป.4
ป.4 โรงเรียน อะไรเทศบาล5หรือ อ๋อสุริยวงศ์ โอเคครับขอบคุณครับ กดไหมชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องไปครับ
น้องไปเรียนอยู่ชั้นไหนเอ่ย
ป.3ครับ
ป.3 โรงเรียน
อนุบาลราชบุรีครับ
อนุบาลราชบุรีตัดแล้วก็หล่อแล้วก็ดูดีนะครับ น้องไปนะครับ ตัดเสร็จก็รีวิวนะลูกค้าตัดผมนะครับ จิ๊บเฮคัตถนัดซอยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องวันครับ
น้อง
น้องพลครับ
อ๋อน้องพลน้องพล ตัดผมเสร็จแล้วก็หล่อน้องพล
นิ้วเลยนิ้วกลางเว้ยเดินไม่ได้นะ
น้องพล นะครับ
ยิ้มดิ
ไม่บายนะไม่บายกล้องหน่อย
บ๊ายบายกล้อง
หันมาด้านนี้
วายกัง
หันมาด้านนี้หันมาด้านนี้ เอาละรอละ ครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพรชัยครับ
พรชัยอยู่หมู่บ้าน
อยู่หมู่8ดอนตะโกฝั่งเขาแง้มครับ
ตรงนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านพอเพียง
อ๋อหมู่บ้านพอเพียงเนาะอ๋อ
ครับอำเภอเมืองราชบุรีครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับที่มาตัดร้าน จิ๊บเฮคัตถนัดซอยนะครับ นี่เป็นแนวรองทรงสูงนะครับรองทรงสูง ครับ จะแยกไม้ไผ่เขาโม สาขา2นะครับร้าน ซอยวิศวะสาขา1มาติดตาม ดูได้นะครับอย่าลืมติดตามช่องนะครับถนัดซอยชาแนลนะครับ ถ้าหากว่าดูแล้วก็จะได้เพลิดเพลินครับ ในเรื่องการตัดผมนะครับ มี3คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ที่1ถนัดซอยนะครับ เกี่ยวกับคุยเฟื่องเรื่องผมนะครับคอนเทนต์ที่2ถนัดกินนะครับ ตามไปกินนะครับเราชอบอะไรก็ตามไปกินอาชีพที่เขาทำนะครับ คอนเทนต์ที่3ก็คือถนัดดูตามไปดูครับความสามารถนะครับไปขุดค้นขุดให้ลึกศึกษาให้รู้ดูความเป็นอยู่แบบบ้านๆนะครับ เพื่อที่จะนำมาเกี่ยวกับ ให้กับทุกคนที่ยังไม่มีอาชีพไม่มีงานทำได้พิจารณาดู ว่า นะครับอาชีพที่นำมาเสนอว่า เป็นการต่อยอดนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่ขวัญชัยมากๆนะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ ครับนี่คือทรง แนววินเทจนะครับ หนุ่มหล่อของเราครับหน้าตาดีครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวัดครับ
ชื่อวัดนะครับ ทำงานที่ไหนเอ่ย
ทำอยู่ที่บางคาแคครับ
บางคาแคอยู่แถวไหนครับ
อยู่
ตลาด
หลังตลาดศรีเมืองครับ
โอ้หลังตลาดศรีเมืองนะครับ บริการทุกๆวันเนาะ
ครับผม
ทุกๆวันนะครับหมอ บางคาแค
ใช่
อ๋อครับ สำหรับท่านที่นะครับมาตัดใช้บริการตัดผมร้านจิ๊บเฮคัตถนัดซอยครับก็อย่าลืม นะครับนอกจากจะมาตัดผมแล้วนะครับ ก็ได้ส่งที่นะครับหล่อแล้วก็ดูดีนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับอยากจะไป บริการในการล้างรถนะครับ อยู่ใกล้ๆครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่แถว หลังตลาดศรีเมืองเนาะบางคาแคนะครับ อ่ะเบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรอะไรครับ
061ครับ
061
530
530
6384ครับ
6384 บางคาแคเนาะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็มาตัดผมร้านจิ๊บเฮคัตถนัดซอยยังก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ตัดออกมาแล้วก็หล่อแล้วก็ดีนะครับ แล้วก็อย่าไปลืมไปสนับสนุนอุดหนุนบางคาแคครับหลังตลาดศรีเมืองนะครับ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ